สวัสดีครับแม่
เรากลับไป สวัสดีครับตอนนี้เราจะไปที่ เขาใหญ่ที่มีกังหันด้วย ไปปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานพร้อม
แล้วก็ไปดู แล้วก็ไปดูหิน ที่มันออกมาเป็นรูปทรงต่างๆครับ
เอาด้วย
ไปดู
ที่
วิมทาวเวอร์
วินทาวเวอร์ถนนพระรามสอง เอ้ยไม่ใช่
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่
สระบุรีแล้ว
สระบุรี
จังหวัดนครราชสีมา
แล้วเราก็มุ่งในวิธีจังหวัดนครราชสีมา อันนี้
ไปกันเลย
แล้วก็
การหมุนคอมไม่การหมุนห้อง
โล
เอา ไม่ต้องหมุน มายัง
ปีศาจกินขยะหรือไม่ก็ทิ้งขยะ สมัยแรกตอนหนูเกิดมาตั้งแต่สมัยไหน
เป็นไงครับ
สนุกครับ
เล่นชิงช้าที่ไหนครับ
เล่นชิงช้าที่
ลำตะคองหรือเปล่าครับ
ลำตะคองครับ
ดูวิวครับ
วิ ว
โลไปโลไป ไปเลยนะ
ไม่เป็นไรแม่ หยุดก่อน
เบรกไม่ได้แล้วเบรกไม่อยู่ เบรกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เลยครับ
ครับ
เวลาหนูพุ่งไม่หนุนกลางปีกกลับมาได้เลย
ไม่ได้หรอ
ไม่กลางปีก แม่เวลา พ่อไปให้อาหาร พ่อ
ครับ
ไปให้อาหารสัตว์ปะ
เดี๋ยวไปครับ
พ่อดูวิวนี้ก่อน โอ้วิวสวยมากโอ้นั่นไงตรงนั้นคือถนนที่เรามาใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับลูก
ใช้เวลากี่กิโลครับ
ยืนไปยืนตรงนี้ไปยืนตรงนั้น
เฮ้ย ยืนตรงไหนอะ
ยืนตรงนั้น
กับขอบตรงนี้เหรอ
เออมา นี่
เซลฟี่เนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมานี่ วิน
โอ้ ไปนั่งขัดต่อปะ
เดี๋ยวค่อยไปลูก กว้างวะ
กว้างครับ พ่อใบพัดกังหันไหนจะทำจากโซลาร์เซลล์เหรอพ่อ
ใช่ครับเห็นมุนเห็นวิวกังหันมะล่ะ
พ่อสังเกตไหมว่าตัวไหนมันไม่หมุน
หอมดีกาแฟ
แม่ตัวนั้นสิ
นี่ดูตัวนี้มันนอนกำลังตื่น
แม่ ไปนั่งสงสัยแล้ว วันนี้นะคะ ว่ายังไงก็บอแตกคงเมา เมื่อบัดคะแล ใจเมื่อบ้านนี้กินหอยแครง พ่อสงสัยสูงแห่งเนี่ยนอนขังจักไผ่เวลาแข่งเนี่ยเมื่อนั้นตำรู้สึกโอ้ ตำไปตำมามีดาบู ก็เลยไปเฮ็ดทอดไปสู้ พอดี เออเขา
โอ้ยหัวลันแจะหาวหาว
ต้นหนึ่งนี่จักบาทเนาะ
สี่สิบห้าบาท เชือบเชือบเชือบ นี่ไง ที่เก็บน้ำโอ้โห
เขามาทำอะไรอ่ะ
เข้ามาเที่ยว
เที่ยวเขาไปเดินดูเหรอ
ใช่นะครับเห็นไหมนั่น รอบเลยปั่นจักรยานด้วยโอ้โห
อันนี้คือ
มีจักรยานให้
เออไป
มีคันเล็กด้วยเอาไหมรับผิดชอบตัวเองแรงใครแรงมันเอาไหม
ครับ
ไม่น่ารอด
พอ พอจะได้ปั่นจักรยานจากคนเขาแบก
ไม่น่ารอด เอาบัตรมาด้วยไหมเนี่ย ต้องใช้บัตร เราลองไปถามก่อนลองไปถามก่อน วันนี้มาแต่พ่อถือเองมา ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ เราอยู่ที่ปั่นจักรยาน
เรากำลังจะทำอะไรครับ
มาจะมาเช่าจักรยานครับ
เราไปเช่าจักรยานที่ไหน
ที่ร้านเช่าจักรยานครับ
ที่ร้านให้เช่าจักรยานใช่ไหมครับ
ใช่ครับพ่อชิต้าครับ
ครับ
อืมคุณจะเช่าจักรยานแล้ว
ครับไปจุดชมวิวกันนะครับ
กอดข้อพ่อไป เออเห็นยัง
เห็นแล้วครับ
ยังไง ยังไง
เดี๋ยวมันปั่นวนเหรอ
ใช่ ปั่นวนเราปั่นไปนู่นแล้วก็ปั่นวนกลับมา ดูสิดูวิวนู้นสิ
ว้าว
ว้าว
ตัวทางนี้เขามีให้ปั่นเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว นี่ให้ปั่นเหมือนกัน
ทางนี้มันก็ปั่นได้แต่มันปั่นวนเหมือนกัน
เป็นไง
เฮ้ยนะคะ
เป็นไง ใช่เห็นเขื่อนลำตะคองไหม
เห็นครับเห็นเฉยเลยนะคงตรงนั้นคือฟาร์มเหรอพ่อ
อันนี้ ใช่นี่คืออ่างเก็บน้ำ
มันคืออะไรพ่อ
ไหน
ตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นก็ที่เราผ่านมาไงที่เราไปกินกาแฟไง
อ๋อตรงนั้นเหรอเป็นฟาร์มเหรอ
ใช่ที่เราไปกินกาแฟอยู่ข้างล่างไง
อ๋อไปกินกาแฟอยู่ข้างล่าง
ใช่ ให้แม่เสียงเนี่ย ดูสิ ดูสิ
แม่ทรงตัวดีๆด้วยเก่งด้วย
ว้าว
แม่แนนปั่นหลายๆรอบก็น่าแม่แนนน่าจะชินนะ ถ้าหนูถ้าหนูปั่นสองล้อเนี่ยหนูน่าจะถ้า ถ้าแม่แนนปั่นเนี่ยแม่แนนน่าจะ ไม่รอด
ไม่รอดใครไม่รอด
แม่แนนครับ
แล้วเราอ่ะ
เราก็รอดเพราะว่าเราทำงานแม่แนนไม่ชำนาญเดี๋ยวหนูต้องเดี๋ยวหนูต้องไปฝึกแม่แนนอีกเยอะเลย
ชำนาญยังไงอ่ะ เหรอ ไหนแม่อยู่ไหน
นั่นไง
บอกแม่เร็วๆสิ
แม่เดี๋ยวหนูจะไปฝึกแม่ในการจักรยานนะ
แม่มายัง แม่แนนมายัง เย็นมาก เย็นมาก เออ
นี่ไงถนนที่เราขับขึ้นมา
ว้าว
แม่ขับทางนี้ก่อนเลย โอ้ไม่เปล่าไหน
ดูนู่นนู่น
ไฟ
อันนั้นคือถนนมันตัด มามันไม่ถึงตรงนี้ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เมื่อก่อนเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เรานั่งเราดูอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปกินกาแฟตรงนู้น โอ้ เมื่อแดดมา พ่อมันจะไม่ไหว
หันหน้ามา
เจ็บ
พ่อ
หันหน้าไปหาแม่ อย่า มาแม่ขยับเข้ามาสิ
แซงก่อนนะแม่
จะมาแซงอะไรเล่า ต้องเซลฟี่สิ
ไปแล้ว
พ่อปัดแรงๆ
มันยังยังยัง มันบังทัศนวิสัยพ่อนะ
แดดหมด
พ่อต้อง พ่อเงียบขึ้นปีกงวงนี่ขึ้นมันถึงจะเห็นไม่งั้นลมมันพัดมา เรียบร้อยหมดเลยเออโอเคเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ไปถ้าไปแรงๆ
ปั่นแรงๆไม่ได้โอ้โหดูวิวสิ สวยหรือเปล่าล่ะ
สวยมากลมเย็นไหม
สวยหรือเปล่าล่ะ ดูหอ
สวยครับ หออะไรพ่อ
หอนั้นเขาไว้นะ เขาไว้ส่งสัตว์หรือเปล่า
ส่งสัตว์เหรอ
ใช่
ส่งสัตว์ที่กำลังโดนกินอยู่เหรอ
ใช่ส่องสัตว์หรือว่าซุ่มโจมตี นู่นดูเห็นไหมเห็นทุ่งกังหันยาวไปนู่นปะ
เห็นครับ
เห็นนู่นปะเห็นนู่นอีกปะนู่นไกลๆเลยนะ
นี่ตรงนี้ก็ด้วย
ใช่ อันนี้ไงเขาเรียกว่าเทือกเขา
นี่เขาเรียกว่าเทือกเขา ยาวเป็นเชือกเลย
ใช่ครับ ยาวเป็นเทือกเลย
แต่ว่ามันน่าจะเรียกว่าเชือกเขาดีกว่า
อ่ะนี่ไงวิวนี้
หนึ่งบวกศูนย์ได้ห้าสิบ พ่อได้หนึ่งบวกศูนย์ได้ห้าสิบหรอ
ใช่
อย่าช้า
ล็อกดิ อืม ยกขึ้นอืมเขาเตะขามาล็อกเตะขามาล็อก
ต้องล็อกทุกครั้งใช่ไหม
เออ ใช่ เออ
มาเอามุมนี้
วินลง วินลง
ทำไมต้องลงด้วย
ถ่ายรูปกับแม่ก่อนไปลง
อ่ะสิ
ฮะหลบนี่ไงเดี๋ยวพ่อเอาหลบเอง ไหนแม่ไหน มายัง
แม่กำลังตามมาเห็นไหมสีส้มๆน่ะ
โอเค
แต่ว่าหนูต้องช่วยแรงพ่ออ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวพ่อปั่นเองสบายมาก
พ่อแต่ว่า หนูเอาขวานมาวางไว้เนี่ยมันไม่สบายอ่ะพ่อ
ไม่สบายก็ลงเดิน
เอา
ขาถึงไหมล่ะ เออ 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 มันจะพากันล้มเว้ยนั่งดีๆ เอาขาขึ้นไป
ไม่เป็นอืมแต่ว่ามัน
เอาขาขึ้นมาเหยียบ
แต่ว่ามันไม่สบายเลย
เออไม่สบายก็อดทน
ทำไมอ่ะ หนูต้องเร่งความเร็วให้มาก
ไม่ต้องเร่งความเร็วให้มากดูนี่ดูกล้องไงมองกล้องเลย มองกล้องเลย เอาปั่นเองสิปั่นเอง ปั่น ปั่นสิ ปั่นสิ
พ่อต้องพ่อจะได้ต้องปั่น
เออเอางั้นเอาขาขึ้น
ปั่นแล้วหนู
ถ้าอย่างนั้นเอาขาขึ้น
ให้ให้พ่อปั่นแล้วหนูก็จะปั่นรองเท้าพ่อเลย
ไปละแม่ไปละ
หันหน้ามาหาแม่
หันหน้าไปหาแม่ดิ อ่า
ไหวไหม ไหวครับ คือแสงหนูที่เขากำลังผลิตไฟฟ้าอยู่เหรอ ใช่ไหมพ่อ
เปลี่ยนกันได้ไหม
ทำไม
อันนี้ฟืดฝืด
นี่ นี่เขาดูดน้ำขึ้นมาแล้วเขาจะปล่อยน้ำลงไปข้างล่างเพื่อที่จะปั่นกระแสไฟฟ้า ไปลงเขื่อน ปั่นไป ปั่นไป ปั่นไปเออ หนูอย่าไปบังคับช่วยแม่สิ แม่ไม่น่าไหวมาลงมาหาพ่อ ลงมาหาพ่อ ตัวเองไปบังคับช่วยแม่มันก็มีปัญหาสิ
งั้นหนูนั่งหน้าก็ได้
พ่อนั่งไม่ได้เบาะหลังอ่ะ ขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเลยยืนเลย มามายื่นยื่นมาเอาหยุดไม่ได้
พ่อ
เดี๋ยวพ่อจะเอาให้แม่
จักรยานด้วย
เดี๋ยวหัวเดี๋ยวหัวยืนก่อน ยืนเลย
ก็อยากได้ซีนจักรยานเหมือนเต็งบ้างจังแล้ว ต้องกดอะไรไหม
ไม่ต้องกดกดให้แล้ว กดให้แล้วก็ถ่ายดิ
ขี่ไปก่อนไหนบ่ขี่ออกไปหนาก่อน มันมองไม่เห็นจอแล้วมันไม่รู้จะหลบคนยังไงวะ
หลบคนไม่ได้คนเยอะ
แต่ของเขาเขาหลบได้นะ มันมอนิเตอร์ได้ไง
อันนี้มันไม่เห็นอะไรมันต้องได้ยืน มาเดี๋ยวแม่แนน มานี่เดี๋ยวแม่แนนมาปั่นกับลูกคันนี้ ถ้าบอกว่าอยากได้ซีนแบบนี้ กล้ายืนเปล่า เมน เมน
ไม่ใช่
ยืนดิ
แม่เลยจะพากันล้ม
ไม่ล้มแม่แม่ยืนได้
ไม่เชื่อเลย
เอาค่อยๆจับไปค่อยๆจับแม่ค่อยๆจับบ่าแม่แล้วก็ยืนขึ้นมา เร็ว
ยืนได้อยู่
ยืนได้ยืนได้ยืนเลย <laughs> ยืนเลยเออ
แม่เลยเริ่มชินกับจักรยานยัง
ได้อยู่ ถ้าเกิดถนนโล่งๆถ้าเกิดมีคนเยอะแม่ หลบไปหลบมาแล้วมันก็จักรยานมันก็งอแงกไปมาแล้วแม่ก็ไม่ชิน
เอาลูกขอเพลงอะไรอีกเพลงหนึ่งอ่ะ
ไว้ตกตรงขนาดได้ไหม
ดูเลยพี่
เออไปก่อนนะเห็นค้นมาแล้วนะ
เนี่ยเบรกก็เป็นหลาน
หัวสัก
เออมันหัวแตก
มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับ
ไปมองกล้องหน่อย แหกแหก
อย่า อย่า
แม่ปั่นไปทางนั้น เราจะเป็นสัญญาณบอกเองนะสัญญาณบอกทางนั้นว่า ขอทางหน่อยครับแม่ผมกำลัง
ปวด ไอ้คันเนี้ยจะปวด
ฝึกขี่จักรยาน
คันเนี้ยมันจะปวดหัวเข่า
ไม่รู้
ก็ไป
ไป
แกอีกเลย อันนี้มันเป็นม้าพยศ
พ่อต้องถือมือขวาวะ เบรกขวามันเบรกหัวสัก พ่อต้องเบรกซ้ายมันจะค่อยนุ่มแน่หน่อย เออ เออแค่นี้ เอาไม่แนวเลี้ยวไม่แนวเลี้ยวกลับ พ่อต้องปั่นเลนใน เนี่ยมุมนี้สวย
แต่ว่าอยากไปปั่นกับพ่อ
ไป บออยู่หันละ
กางมือออกยืนตรงๆกางมือออก
อย่า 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 กลางออกกว้างๆเออ
กางออกตรงๆ
เออ จะค่อยหัวซักบาดนี่ทั้งเมียทั้งลูกบาดนี่ หัวซักกระเทียมกินเลยไหม
ก็คือว่า ก็เตี้ยแหละว่าสักเทียบนึง
เดี๋ยว ขาพ่อใหม่ไปเลย พ่อใช้ผ่าขาสั่นไหมนี่
โอ้ย
อ้าวทาง
โอ้ยอุ้ย กอดแน่นๆ พาพ่อมาอาบแดด
โอ้ จะพอไปตกปลากระแดดไม่แห้งเลย ขี่ฝ่าบ่มีพ่อก่อน
พอยัง
แต่แต่ว่าแต่ว่าไม่เห็นถนนตรงนั้นที่ ผู้คนเขาเดินไป
นี่ตรงนี้ได้ แล้วเราก็ค่อยไปตัดเอาช่วงที่มันเป็น
ว้าวเห็นกังหันเลยกางแขน ยา เฮ้ยกอดกอดกอดไว้กอดแม่ไว้มันจิตตีลังกาแม่จะเบรกก่อนแม่ไว้ก่อนเออ
อย่าไว้ใจในแม่มากนะ
ไงครับ
สนุกมากครับ
สนุกแล้วไม่ได้ปั้นนะ พวกปั้นที่มันจะตาย
เดี๋ยวนี้ผมจะกลับมาหาสถานการณ์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถ่ายต้นไม้อยู่ว่าต้นไม้ อืมน่าสวยแค่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายไปเลย
ลูกกินลำไยไหม
ฮะ
กินลำไยไหม
ไม่อ่ะไม่เป็นเลย โตโยต้ามาข้ามแสง เกี่ยวมาเว้ยจ้ะ มัน เกี่ยวมาเว้ยจ้ะก่อน ดูดู ดูดู
กินแตะนุ่นมากินน้ำอยู่แล้ว
ดู ดู
ไหว ไอ้เคยสุดกว่านี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยกระจอข้อหน้าพ่อพูด ใต้หน้าเจะฟ้าของพ่อมาเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านมหาสารคาม ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรากำลังเดินกลับบ้านที่มหาสารคาม ถ้าจอมันดับก็เตียนหน้าจอเลยเนี่ย มันก็จะขึ้นมอนิเตอร์
แล้วครับ
แม่ม